Angel Society ภูมิใจเสนอ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดูสิคะ เวลาหน้าแบบสดๆ นี่คือทาครีมบำรุงยังไม่ได้ลงอะไรนะคะ ก็จะมีแบบปัญหาเรื่องกระฝ้าบ้าง จะไปข้างนอกต้องแต่งหน้า ใช้นี่นะ ของอันเนี้ย อันนี้ที่ฉันใช้เบอร์ที่ขาวกว่าตัวเองหน่อยนะคะ คือแบบว่าถ้าตอนแรกมันจะดูวอกๆแบบเนี้ย มันปิดแน่นมากอะค่ะ แล้วก็มันจะให้ความรู้สึกเย็นด้วยนะคะ ดิฉันกำลังขาวหน้าลอยมากนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะต้องมีการลงแป้ง drop นิดนึง คือกลัวหน้าไม่สว่างอะแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณเลือกรองพื้นหรือแป้งที่เป็นลักษณะนี้เห็นไหมคะ มันตัดกันน่าดูเลย ถ้าคุณชอบสีนี้คุณต้องลงคอด้วย แต่ว่าดิฉันไม่นะคะ เดี๋ยวฉันจะใช้แป้งอย่างอื่นเนี่ยกลบ เพราะว่าจะทิ้งบริเวณขาวให้เป็นไฮไลท์เฉยโคตรเข้าใจเลยว่า ขาวแบบเกาหลีเป็นยังไง แล้วก็มีการตรงนี้ลดบวมหน้านิดนึงนะคะ คือต้องเปิดทีวีไปด้วยนะคะ เหงาค่ะเหงา ตอนแต่งหน้าเนี่ย เราลง shading highlight ยังไงทำไมหน้าถึงเงา แล้วก็มีมิตินะคะ เราก็จะเวลาที่เรากดเนี่ย เราต้องอย่าถูจนมันหายไปหมด ที่ใช้นี่จะเป็นแบบพวกทำไฮไลท์แบบแท่ง คือแบบฝุ่นแบบครีมอะไรเขาก็มีหมดก็อยู่ที่ความถนัด เราก็จะเลือกเกลี่ยสีขาวก่อนเพราะอะไร เพราะเราใช้นี้ไง เกลี่ยสีเข้มแล้วมาเกลี่ยสีขาวมันก็มืดหมดสิคะจริงปะ
Okay.
หรือบางท่านจะใช้ฟองน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าหรือแปรงนะคะ มันจะมีแปรงแบบสำหรับกดนะคะ คือไม่คุยหรอกนะคะ ให้ทีวีคุยไป ลง CC แล้วก็ไม่ต้องลงรองพื้นแล้วนะคะ เพราะมันหนามากแล้ว เพราะว่าคุณสมบัติของ CC ครีมเนี่ย หรืออะไรก็ตามที่คุณลงก็ต้องอ่านคุณสมบัติข้างผลิตภัณฑ์ดูด้วยว่ามันปกปิดพวกรูขุมขนอะไรหรือเปล่า ถ้าแบบปกปิดรูขุมขนมาแล้วแสดงว่ามันจะค่อนข้างที่จะแบบทำให้หน้ามันแน่นแน่นมาก พอ shading highlight แล้วก็ใส่ตระกูลแป้งฝุ่นหรือว่า translucent ลงไม่เหมือนตอนแรกหนังหน้าสด พอใส่ CC อย่างเดียวขาวเวอร์ อันนี้มันเริ่มมีสีที่balance กับคอมากขึ้น แล้ว เป็นธรรมดาใช่ไหมผู้หญิงเราก็ภาพลักษณ์อะใครก็จะอยากโชว์หน้าสดจริงไหมมีแต่คนเห็นเราหน้าสวยๆโซเฟียก็หน้าสดก็ไม่ได้สวยเลย คือแต่งหน้าไปทำงานเน้นความเรียบร้อย ถ้าหัวมันไม่เบลอไม่จางนะคะ มันจะดูไม่ธรรมชาติไปสักคิ้วมันหรอ สีที่เลือกใช้นะคะ ก็เป็นสีพันช์ ยิ้มด้วยนะคะยิ้ม จะไปทำงานนะคะ ก็ต้องเป็นโทนน้ำตาลคลุม เริ่มจากสีเข้มนะคะ ชิดแนวขอบตานะคะ แล้วก็ปีนขึ้นนะคะ เพื่อเป็นลักษณะของการขัดเบ้า จะลงสีแบบว่าวาวๆหน่อยนะคะ ชอบใช่ไหม คนตาบวมอย่าลงเยอะ ชอบเติมความวาวที่หัวตานะคะ ยุคเรามันยุคแบบว่าเลยมิเลเนียมมาตั้งนานแล้วนะคะ มันก็เป็นยุคที่แบบเขาต้องการมิติของตาที่มันแบบ ชัด outstanding ตามด้วยอายไลเนอร์นะคะ คือบางคนเนี่ยมองถึงโหงวเฮ้งเลยทีเดียว ชิดแนวขนตามากที่สุด ลิปสติกสีสุภาพ นี่เห็นไหมคะ ดูสิคะ พอเราติดขนตาปลอมเข้าไปเนี่ยมิติตามันก็เพิ่มมากขึ้น ข้างหลังนะคะ เขากำลังคุยกันเรื่องไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งจริงไหม จริงไหมล่ะคะ จะไปทำงานนะคะ ก็แบบว่ามีต่างหูบ้าง เล็บเล็บทาบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าเล็บจะกุดนะคะ แต่ก็ทาได้ ต่างหูก็เลือกที่มันดูดีหน่อย โอเค ดูดีกว่าสภาพแรกตั้งเยอะแน่ว่าไหมล่ะ พร้อมไปทำงานแล้วค่ะ Go!